ส้มตำมหาโหดแต่ว่าเมนูสร้างชื่อของร้านนี้คือส้มตำหนานะเหรอคะ
ใช่ครับ
มันคืออะไรคะส้มตำหนานะ
คือจริงๆมันเริ่มมาจากว่าตอนที่เราไปลองสูตรกันเนี่ยก็คือมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขาปกติจะไม่กินผักเลยนะครับเพราะคือเขาบอกว่าจะมีปัญหาที่ผักเนี่ยมันกินแล้วเหม็นเขียว
ค่ะ อ่
เออ
ทีนี้ก็คือเราก็เลยลองเอาตัว
า
ผักบุ้งเนี่ยมาลองทำดูนะครับโดยที่เราเนี่ยเอาผักบุ้งที่มาเป็นต้นเนี่ยมานะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยมาซอยให้กลายเป็นชิ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวที่เราซอยแล้วเนี่ยไปลวกแล้วก็ลองเอาตัวเนี้ยมาทำเป็นส้มตำดู
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อแสดงว่า
อ๋อ
ครับผม
ใส่ผักบุ้งแทนเส้นมะละกอ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นส้มตำหนานะ
นานะคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ แต่นะคือเหมือนตอนนั้นเราก็มานั่งคุยกันกับเพื่อนว่าเราจะตั้งชื่ออะไรดีนะแต่เราตอนแรกเนี่ยเพื่อนผมคนนั้นนะก็ไม่ยอมกิน
อืม
ตอนแรกเพื่อนผมคนนั้นก็ไม่ยอมกินก็คือพอเห็นเป็นผักก็ยังไม่ยอมกินก็เลยทำแบบเหมือนบอกเขานะนะนะกินกันหน่อยนะ
อ๋อ อ่ะ นานา นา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 อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นส้มตำหนันนะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ครับ ครับผม
นะคะก็เป็นมหาโหดเลยมันโหดยังไงมันแตกต่างจากร้านอื่นตรงไหน
อืม
ครับก็ในตัวส้มตำมหาโหดของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่แค่เส้นมะละกอนะครับก็คือนอกเหนือจากตัวเส้นมะละกอเนี่ยเราก็จะมีการใส่เส้นผักบุ้งลวกที่เราบอกเมื่อกี้ไปเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เครื่องที่อยู่ในเนี้ยเต็มๆเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมูยอมีกุ้งสดมีคอหมูย่างแล้วก็มีไข่ต้ม
ค่ะ มีแคบหมูด้วยมีไข่ต้มด้วยเส้นหมี่ด้วย
ใช่ครับครับแล้วก็มีกากหมูเส้นหมี่กระเทียมเจียวอะไรมาครบเลย
โอ้
คือเครื่องเยอะมากจริงๆก็เลยกลายเป็นส้มตำมหาโหดด้วยอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยช่วยแนะนำแต่ละเมนูดีกว่าอ่ะอย่างตรงหน้าฝ้ายอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับก็คือ
เซตใหญ่มากนี่คืออะไรคะ
อันนี้ครับคือโคตรย่าง
โคตรย่างก็มีทั้งคอหมูย่างอันนี้ซี่โครง
ครับ ลาบซี่โครงหมูย่างใช่ครับ
แล้วก็กุ้งย่าง
แล้วก็ไก่
ไก่ย่างมีน้ำจิ้มให้ทั้ง3แบบเลยมีปลาร้าบองปลาร้าสับ
ครับผม ครับ ใช่อันนี้เป็นหนึ่งในอันที่พิเศษของร้านเราเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือเราเอาปลาร้าสับเนี่ยมากับพวกเครื่องสมุนไพรแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของเชฟทางร้าน
อร่อย ชิมแล้ว อ๋อ อร่อยแล้วหอ
โอ
นะครับ
้
มมากแล้วก็มีแจ่วแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับผม ใช่ครับ
เมื่อกี้นี่พูดบอกว่าอะไรนะลาบซี่โครงหมูเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงลาบซี่โครงหมู
ก็คือตัวย่างตัวนี้ครับที่เป็นหนึ่งในส่วนประกอบของโคตรย่างของเราเนี่ยเรามีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าลาบซี่โครงหมูย่างคือตัวซี่โครงหมูตัวนี้ครับเราจะเอาไปต้มก่อนจนมันเปื่อยนะครับมันเปื่อยปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็จะไปคลุกกับผงลาบที่เหมือนกับเราเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะครับหลังจากนั้นพอมันเข้าไปอยู่กับเนื้อแล้วเราเอาไปย่างอีกทีหนึ่ง
อ่า อ๋อ
อ
นะครับ
อ๋อเดี๋ยวนะพี่ก็ยังคืออย่างนี้
ืม
กระดูกซี่โครงหมูต้มให้เปื่อยแล้วก็ไปลาบพอลาบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาไปย่าง
เอามา
ไปย่าง
อีกที
ย่าง
อีกทีหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะพอเวลาเรากินเนี่ยมันจะร่อนออกมาตามกระดูกเลย
แล้วเราก็เหมือนกินซี่โครงรสลาบอย่างเงี้ย
นะครับ ครับผม
โอ้แปลกเนาะ
แม่ ด้านหน้าตรงนี้เป็นอะไรคะ
นี่ก็จะเป็นยำมหาโหดครับก็จะเป็นยำที่ใส่กุ้งสดครับ
ค่ะ
เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกุ้งสดหรือว่ากุ้งสุก
อ่า
สำหรับท่านที่ไม่ทานดิบครับ
อ๋อ
ค่ะนี่เลยมีผักบุ้งด้วยเป็น signature ของที่นี่นะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ดินอ่า
อันนี้คืออะไรคะ
แกงหน่อไม้ครับผม
แกงหน่อไม้แกงเปรอะอย่างนี้ใช่ไหมคะใส่ใบยะนาง
ครับ ครับ
ก็
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นแบบอีสานแท้ๆเลยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ซุปเปอร์ตีนไก่
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ นอกจากซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยเราก็จะมีเป็นซุปเปอร์ซี่โครงหมู
ครับ
อ๋
ด้วยครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้
สำหรับ
อ
เอามา
อันนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์ปลา
อันนี้เป็นต้มส้มปลานิลครับผม
ต้มส้มปลานิล
โอ้ต้มส้มใส่ใบมะขามป่ะ
ครับ
อร่อยนะแม่
ใส่อะไรมะขามเปียก
ใช่
เนาะ
ครับ
ใส่มะขาม
ครับ
มะขามเปียก
เปียก
ครับ
หอมแดง
ไม่มีใบมะขาม
แล้วก็อันนี้เป็น
ต้มเล้ง
ต้มเล้ง
อันนี้เป็นต้มเล้งครับ
ต้มเล้ง
อ
อันนี้เนี่ยอันนี้ก็คือในหนึ่งที่ของเราเนี่ยเราจะใส่ไปเลย1
๋อ
กิโล
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงพริกหรือว่าซี่โครงหมูคะ
ซี่โครงครับผม
อ๋อนึกว่าพริก
ซี่โครง 1 กิโลใส่ไป
อ๋อ
ครับ
ต่อหนึ่งที่
ใช่ครับ
ราคาแพงไหมเนี่ย
อันนี้เราขายอยู่ที่199 บาทครับ
โอ้อะแล้วเอาต้มส้มปลาตัวนี้ล่ะเท่าไหร่คะ
ฮะ
อันนี้ก็คือเราก็จะขายราคาเดียวกันถ้าเป็นต้มนะครับเราก็จะขายอยู่ที่199 บาท
คือ
โอ้
ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วค่ะแม่ขา
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปชิมให้
อ่ะพี่ฝ้ายมาชิมหน่อยสิ
ชิมสิ่งที่น้องโมตำ
โอ้โหดูน้ำสิ
มา
ครับผม
จะได้รู้กันเลยค่ะว่าน้ำปลาร้าอร่อยหรือเปล่า
คือตรงนี้เราจะใช้เป็นเบสคล้ายๆกับตำปลาร้านะครับแต่ว่าเราจะมีเป็นเส้นผักบุ้งกับมะละกอซึ่งน้ำผักบุ้งเนี่ยพอตัวผักบุ้งเนี่ยพอมันโดนน้ำของส้มตำเข้าไปเนี่ยมันจะกรอบนะครับแล้วมันจะเข้าเนื้อผมคิดว่า
อ่า
มันเข้าเนื้อเผลอๆดีกว่ามะละกอด้วยซ้ำครับ
แม่กรอบมากอ่ะ
ครับ
กรอบหอมใช่ป่ะแล้วรู้ไหมเนี่ยเขาราดมากินเนี่ยกากหมูเจียวด้วยนะ
จิ้มสิ
ลองกินซิเป็นยังไงมั่งรสชาติเป็นไงมั่ง
กากหมูดีมากเพราะว่าหนึ่ง ไม่เหม็นหืนหอมกรอบ อร่อยมาก
ครับกากหมูนี่คือปกติเราก็จะเจียวทุกวันนะครับ
อันนี้อย่างนี้นี่ขายจานเท่าไหร่นะ
อันนี้จะขายอยู่ที่299ครับ
โอ้ไม่แพงนะเครื่องเยอะมากมีหมูยอมีกุ้งด้วยมีอะไรต่ออะไร
ครับผม
ไอเดียดีมากเลยนะคะที่เอาผักบุ้งมาทำแบบนี้มันเข้ากันมากคุณผู้ชมตอนแรกเราคิดว่า
ด้วย
มันจะเละหรือเปล่าอ่ะไม่เละเลยแล้วก็กรอบมาก
ร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้านกระติ๊บส้มตำมหาโหดนะครับอยู่ใกล้วัดแขกนะครับอยู่ในซอยถนนปั้นไม่ไกลมากครับก็ไหว้วัดแขกเสร็จแวะมาทานได้ครับผม
เบอร์โทรค่ะ
นี่ครับ
จำไม่ได้
198 ครับ
061-5652198 อ่ะ
มีเพจร้านไหมคะ
ช่วย
มีครับผมก็ใน Facebook เนี่ยก็พิมพ์ว่ากระติ๊บส้มตำมหาโหดได้เลยนะครับ
Delivery ด้วยไหมคะ
Delivery ก็มีเหมือนกันครับก็อยู่ในพวกแพลตฟอร์มทั่วๆไป
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ร้านนี้จะเปิดทุกวันนะครับเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ
ที่ต้มยำอมรินทร์